กำลังมีข้อร้องเรียนของคณะศิษย์สงฆ์หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะคะไม่รับหลักเกณฑ์การจัดระเบียบวิทยุชุมชนของกสทช.จากนี้ไปกลุ่มมูลนิธิเสียงธรรมนะคะซึ่งจัดรายการวิทยุจะเดินหน้าอย่างไรและมีข้อเป็นห่วงอย่างไรนะคะกับ กฎเกณฑ์ของทางกสทช.วันนี้จะมาพูดคุยกันนะคะท่านแรกค่ะแขกรับเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรศักดิ์ศิริพรอดุลศิลป์ค่ะกรรมการสภาผู้ฟังมูลนิธิเสียงธรรมและถัดไปนะคะดร.ดาราวรรณ เด่นอุดมกลุ่มนักวิชาการเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนาครูภูมิปัญญาไทยด้านปรัชญาศาสนาและประเพณีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ข้อเรียกร้องของทางคณะศิษย์สงฆ์นะคะเกี่ยวข้องกับการกระจายเสียงของมูลนิธิเสียงธรรมนะคะรายการวิทยุเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
ปัญหาจริงๆนั่นก็คือหลักเกณฑ์การออกใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการซึ่งออกมาในวันที่ 19 กันยานะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันที่ 20 กันยาสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าหลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทางกสทช.ใช้หลักวิชาการอะไรพิจารณานะครับบังคับให้วิทยุทั้ง 3 ประเภทเนี่ยนะครับมีเสากำลัง ส่งนี้สูงไม่เกิน 60 เมตร และก็มีกำลังส่งไม่เกิน 500 วัตต์นะครับก่อนอื่นถ้าจะเข้าใจที่มาที่ไปตรงนี้ประเด็นที่ทางมูลนิธิเสียงธรรมนะครับคือลูกศิษย์ลูกหาขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวเนี่ยมาเรียกร้องก็คือว่า ในทางกฎหมายนะครับการประกอบกิจการปี 2551 เนี่ยได้แบ่งประเภทวิทยุออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับและทางกสทช.เองก็ยังใช้พรบฉบับนี้อยู่ในการพิจารณา ประเภทที่ 1 เราเรียกว่าเป็นบริการสาธารณะ ประเภทที่ 2 บริการชุมชนและประเภทที่3เนี่ยก็คือทางธุรกิจ ถามว่า 3 ประเภทนี้ แตกต่างกันอย่างไรในทางกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนครับว่า 2 ประเภทแรกนั่นก็คือบริการสาธารณะและบริการชุมชนมีเจตนารมณ์เช่นเดียวกันนั่นก็คือการทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ และในข้อกฎหมายยังเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า วิทยุทั้งสองประเภทนี้ห้ามแสวงหาผลกำไรหรือพูดง่ายๆในภาษาชาวบ้านก็คือว่าห้ามมีโฆษณา
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนกับวิทยุประเภทที่3นั่นก็คือทางธุรกิจ
แล้วรายการวิทยุของมูลนิธิเสียงธรรมเนี่ยจัดตัวเองอยู่ในประเภทไหน
ก็คือวิทยุชุมชนเชิงประเด็นหรือวิทยุชุมชนที่มีความสนใจร่วมกัน
ค่ะทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการลด ความสูงของเสาและก็การพลังในการกระจายเสียงนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ปัญหาก็คือตอนนี้เสาแล้วก็กำลังในการกระจายเสียงของทางมูลนิธินี่มีประมาณเท่าไหร่คะ
คือทางมูลนิธิเองนะครับมีวิทยุสถานีวิทยุเครือข่ายทั้งหมดนี้ 126 สถานีนะครับ ถ้าจะบอกว่าเกณฑ์กฎเกณฑ์ของกสทช.นะครับมีผลกระทบนี่ประมาณ 20-30% ที่มีเสาและก็กำลังส่งสูงกว่าทางที่กสทช.กำหนดนะครับแล้วนอกนั้นนี่ก็จะอยู่ต่ำกว่าหรือเท่ากับสิ่งที่กสทช.กำหนด ถ้าจะพิจารณาว่ากระทบอย่างไรพิจารณาง่ายๆจากสถานีวิทยุแม่ข่ายซึ่งอยู่บ้านตาดนะครับซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ตั้งเอาไว้แล้วลูกศิษย์ลูกหานี่เทิดทูนเคารพมากตรงนี้นะครับมีกำลังส่งอยู่ที่ 10,000 วัตต์หรือ 10 กิโลวัตต์และมีเสาสูงอยู่ที่ 120 เมตร
แล้วกฎใหม่ของกสทช.ล่ะคะ
นะครับ เหลือ 60 เมตรจาก 120 จาก 10,000 วัตต์เหลือ 500 วัตต์ถามว่ากระทบอย่างไรถ้าพิจารณาง่ายๆเลยนะครับว่า พื้นที่ในการที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการฟังเสียงธรรมตรงนี้นะครับ พิจารณาว่า 10,000 วัตต์และเสาส่ง 120 เมตรเนี่ยเราสามารถส่งกระจายได้ประมาณ 80 กิโลรัศมี แต่กฎกสทช.นอกจาก 2 ตรงนั้นยังกำหนดอีกว่าห้ามเกิน 20 กิโล เราเอา 2 ตัวนี้มาคำนวณพื้นที่วงกลมง่ายๆเลยพาย r กำลังสอง เราพบว่าแต่ก่อนเราได้ประมาณ 20,000 ตารางกิโลเมตรแต่ตอนนี้เหลือ 1,200 คำถามคือว่าหายไปเกือบ 20 เท่าตรงนี้ซึ่งถ้าเทียบเป็นพื้นที่นั่นก็คือมากกว่า 80 หรือ 90% สิ่งที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการฟังเสียงธรรมนั่งฟังไปด้วยนั่งสมาธิไปด้วยแล้วเขาไม่ได้รับฟังตรงนั้นเกิดปัญหาแล้ว
ค่ะแรงส่งก็จะแคบลงมาเยอะนะคะอาจารย์ดาราวรรณเป็นหนึ่งในผู้ร่วมดูแลเนื้อหาแล้วก็ร่วมจัดรายการด้วยกำลังเป็น
ครับ
ค่ะ
ห่วงอะไรคะกับกฎเกณฑ์ใหม่ที่ประกาศออกมา
คืออยู่ในฐานะที่ผู้ดูแลสถานีแต่เนื้อหาเนี่ยทางแม่ข่ายจัดนะคะทีนี้ผลกระทบที่เรามองเนี่ยนะคะเน้นมองในแง่มุมมองของเรียกว่า ผู้ทนุบำรุงพระศาสนาเนี่ยในเชิงสังคมวิทยาเนี่ยมันเหมือนการคุมกำเนิดความดีอ่ะเพราะธรรมะเนี่ยไม่ได้เป็นพิษภัยกับใครเลยแถมธรรมะเนี่ยนะคะยังเป็นตัวคืออย่างองค์หลวงตาท่านบอกว่าธรรมะเนี่ยเป็นน้ำดับไฟถ้าจะมองสังคมเราตอนนี้น่ะมันเหมือนไฟลุกโชนแล้วน่ะคนป่วยเยอะป่วยทั้งป่วยระดับป่วยกายป่วยทางจิต แล้วก็ป่วยจิตวิญญาณด้วยป่วยกายเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าโรคร้ายๆมันเยอะแล้วคนก็ทุกข์กับเรื่องพวกนี้ป่วยทางจิตคือความเครียดทางเศรษฐกิจทางเรื่องการทำมาหากินแต่ป่วยทางจิตวิญญาณนี่มันคือป่วยทางคุณธรรม
มองว่าเนื้อหาแบบนี้จำเป็นสำหรับสังคมไทย
ใช่ใช่แล้วค่ะสังคมไทยตอนนี้ป่วยหนักแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจากสังคมโลกแต่สังคมไทยได้เปรียบสังคมโลกคือมียาขนานเอกคือพุทธธรรมเอาไว้เยียวยาได้ตรงจุดตรงประเด็น พระพุทธธรรมเนี่ยสอนอะไรคะศีลสมาธิปัญญาพอสอนเรื่องศีลให้คนเขาไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายกันสอนสมาธิให้คนที่แบบอะไรอะคะ มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีความสงบทางใจคือพวกที่ฟุ้งซ่านประสาทออกอย่างเงี้ยนะคะพอสมาธิดีเขาก็สงบจิตสงบใจได้และในทางปัญญาเนี่ยมันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนพุทธศาสนาสอนในเรื่องการพึ่งตนเอง
ค่ะ
แก้ปัญหาอย่างมีกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์อย่าไปเข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องล้าสมัยนะคะเพราะตอนนี้มุมมองของคนไทยโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์จ๋าเนี่ยจะมองว่าธรรมะล้าสมัย
ค่ะ
จึงคิดว่าไม่มีความจำเป็นกับสังคมคุณไปศึกษาพุทธศาสนาใหม่และจะพบว่า พุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์แม้ไอน์สไตน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็บอกเป็นศาสนาเดียวที่รับมือกันได้กับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่
ทุกวันนี้เนื้อหาของรายการที่ออกอากาศ 24 ชั่วโมงนะคะมีโฆษณาไหมคะ
ใช่ ไม่มีค่ะมีแต่ พวกเราเนี่ยนะคะเราไม่ได้หารายได้จากการโฆษณา สถานีไหนอย่างตัวนี้เองเนี่ยรับผิดชอบเหมือนกับผู้อำนวยการสถานีทาง นครราชสีมาในเมืองนครราชสีมาเนี่ยมี3สถานีนะคะ เนี่ยรับผิดชอบอยู่เขตนอกเมืองนะคะเราลงขันกัน ค่าไฟค่าใช้จ่ายแล้วก็เราไปอาศัยวัดที่เป็นสายพระป่าลูกศิษย์พระป่าเนี่ยนะคะซึ่ง ไม่มีค่าใช้จ่ายเราถวายผู้ดูแลพระที่ดูแลสถานีก็เพียงแต่ว่าท่านพอจะซื้อน้ำร้อนน้ำชาฉันไม่ได้เป็นค่าจ้างไม่ได้เป็นเงินเดือน
ค่ะ
มันมาจากเงินลงขันและเป็นอย่างนี้ทุกสถานี
ค่ะแต่สำหรับการจัดกฎเกณฑ์ของกสทช.นะคะกสทช.ก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะมูลนิธิเสียงธรรมที่จะถูกกระทบเพราะว่าวิทยุชุมชนหรือว่าสถานีอื่นๆทั่วประเทศก็จะถูกกระทบด้วยตรงนี้จะชี้แจงยังไงคะ
คือก่อนที่ผมจะตอบคำถามเนี่ยนะครับผมอยากจะเสริมประเด็นอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์มองในแง่ของสังคมวิทยาสังคมของเราตอนนี้เสื่อมทรามจำเป็นต้องมีโดยเฉพาะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เรื่องโครงการช่วยชาติขององค์หลวงตาพระมหาบัวถามว่าวิทยุชุมชนที่เราตั้งขึ้นมาของมูลนิธิเสียงธรรมเนี่ย เป็นเครื่องมือในการทำให้โครงการนี้สำเร็จง่ายขึ้นหรือเปล่านะอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งถ้าจะมุมมองตรงนี้ได้ทีนี้มาถามว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
เพราะว่าจะไม่ใช่สถานีวิทยุแห่งเดียวที่จะถูกกระทบนะคะ
โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพิจารณาว่าอย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าวิทยุมี3ประเภท ประเภทที่1ประเภทที่2คือบริการสาธารณะกับบริการชุมชนห้ามมีโฆษณาห้ามแสวงหาผลกำไรเพราะฉะนั้นเงินทุกอย่างอย่างที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยมาจากแรงจิตศรัทธาของประชาชนในชุมชนนั้นๆช่วยดูแลกันเองนะครับประเภทที่3คือประเภททางธุรกิจซึ่งก็เหมือนกับเดิมก่อนที่จะมีการปฏิรูปสื่อใช่หรือไม่นี่คือคำถามเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย องค์คลื่นความถี่เป็นของรัฐแล้วรัฐให้สัมปทานและทุกคลื่นก็เป็นทางธุรกิจทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิรูปสื่อซึ่งเป็นหน้าที่หลักของกสทช.เพื่ออะไรครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับภาคประชาชน ภาคประชาชนนี่นั้นเขากำหนดชัดเจนว่าเปิดพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อทำประโยชน์สาธารณะ ตรงนี้เองคำถามก็คือว่าถ้ามันกระทบทั้งหมดคำถามง่ายๆผมก็ตอบง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าประเทศไทยทั้งหมด 6,000 7,000 คลื่นเป็นคลื่นเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่แสวงหากำไร มูลนิธิเสียงธรรมยินดีที่จะเหลือแค่100 วัตต์ จากกำลังส่งเท่าไหร่หรือเสาสูงเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าทุกคลื่นมันเป็นประโยชน์หมดแล้วแต่ถามว่าคำถามก็คือว่าคำว่าวิทยุชุมชนที่ประชาชนทั่วประเทศได้ยินและได้รับฟังมีโฆษณามากมายเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นหน้าที่ของกสทช.ที่จะมาให้องค์ความรู้เพราะว่าคำว่าวิทยุชุมชนตรงนั้นไม่ใช่วิทยุชุมชนตัวบทกฎหมายเขาเขียนชัดเจนว่าเป็นวิทยุทางธุรกิจ ระดับท้องถิ่น
ที่ผ่านมาก็เชื่อว่าทางกลุ่มก็ได้พูดคุยแล้วก็หารือกับทางกสทช.มาหลายครั้งแล้วนะคะเหตุผลที่ทางกสทช.ยืนยันว่าจะต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ เขามีเหตุผลอันที่หนึ่งก็คือว่าเขาต้องการที่จะ ปรับจำนวนสถานีวิทยุมากเกินไป อันที่หนึ่งนะครับเหตุผลของเขาซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าจริงๆมันไม่ใช่ คุณจะต้องไปดูว่ากฎหมายเขาให้3ประเภทแต่ละประเภทแตกต่างกัน ประการที่2กฎหมายยังบอกอีกว่า จะต้องให้ภาคประชาชนอย่างน้อย20% ทำไมเขาไม่ทำการแยกแยะประเภทวิทยุตรงไหน เป็นประเภทไหนและมีจำนวนคลื่นเท่าไหร่แล้วสิ่งจริงๆที่เป็นปัญหานี้เกิดจากวิทยุประเภทไหนถึงจะมีหลักเกณฑ์ตรงนั้นเข้ามาเพื่อที่จะมาจัดระบบระเบียบของวิทยุตรงนี้นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งที่เขาอ้างประการที่สองเขาอ้างว่ามีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน คำถามของผมง่ายๆว่า วิทยุเพื่อประโยชน์สาธารณะ และไม่ได้แสวงหากำไรไม่มีโฆษณากับวิทยุทางธุรกิจซึ่งสามารถแสวงหากำไรได้จากการโฆษณาสองสิ่งนี้เอามาให้เสมอภาคกันถูกต้องหรือไม่นี่คือความเสมอภาคที่ทางกสทช.ต้องการจะแสดงออกหรือไม่นะครับประการที่สองง่ายๆอย่างที่ท่านอาจารย์ดร.ดาราวรรณพูดนะครับว่าเนี่ยจิตวิญญาณสังคมมันเสื่อมทรามมากเลยตอนนี้เนี่ยมันจะทำอย่างไร ถ้าจะเทียบง่ายๆในเชิงของความเสมอภาคคำถามง่ายๆว่า พระพุทธศาสนาสมควรเสมอภาคกับภาคธุรกิจบันเทิงหรือไม่
อาจารย์คะถ้าอาจารย์เชื่อมั่นในความเป็นวิทยุชุมชนที่นำเสนอประเด็นที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่หรือว่ามีทัศนคติที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ยกตัวอย่างนะคะนี่เรื่องจริง ผู้ฟังท่านหนึ่งมาส่งเรื่องมาเนี่ยเขากำลังแบบเรียกว่าเครียดกับ ปัญหาชีวิตแล้วกำลังตัดสินใจจะฆ่าตัวตายยังมีบุญหมุนวิทยุไปมามาเจอคลื่นนี้ได้ธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจมีความหวังในชีวิต และตัวเรียนเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาจิต ในสายพระป่าด้วยเนี่ยนะคะอบรมเด็กมา 200,000 กว่าคนแล้วก็ยังมีโอกาสได้เข้าไปอบรมผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ย5 วัน 3 วันเนี่ยเราแก้ปัญหาสังคมได้อย่างนักโทษที่เข้าไปในเรือนจำรายหนึ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปัญหายาเสพติดน่ะเพื่อนเป็นคนนำเขานำตำรวจมาจับเขาแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เขาแค้นว่าออกไปจากคุกเนี่ยเขาจะไปตัดขาเพื่อนจะได้ไม่ต้องมาพาใครมาพาตำรวจมาจับใครอีกแล้วเข้าไปในคุกตั้งใจว่าจะไปค้ายาต่อเราไปให้เขาปฏิบัติธรรม5 วันเขาบอกขอบคุณเพื่อนที่ลากเขามาเข้าคุกถ้าเขาไม่เข้าคุกเขาไม่ได้เห็นธรรมอย่างนี้ เลิกคิดและที่จะไปค้ายาต่อนะคะแล้วก็เด็กๆของเราเนี่ยอย่างที่มาแก้ปัญหาว่าเด็กจะต้องอะไรนะคะพกถุงยางอนามัยไปแก้ปัญหาเรื่องทำแท้งเรื่อง ท้องก่อนวัยอันควรนี่มันแก้ปลายเหตุค่ะแต่นั้นสร้างภูมิต้านทานให้กับเด็ก ว่าเราจะต้องมีจิตใจมั่นคงเวลามีสิ่งยั่วยุที่เขาจะยั่วยุให้เราเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรเนี่ยนะคะถ้าเราห้ามใจตัวเองได้ ถุงยางไม่ต้องใช้อยู่ตรงนี้ภูมิต้านทานมันอยู่ตรงนี้และนี่จากการเราอบรม 4-5 วันเนี่ยพอวันที่4เราเปิดโอกาสให้เด็กระบายสงสัยอะไรคับข้องใจอะไรเด็กกล้าสารภาพว่าทำแท้งมาบาปไหมจะแก้บาปอย่างไรและน่าตกใจค่ะมัธยม2อย่างเงี้ย ทำแท้งมาแล้ว2 หนนี่ดูสังคมเราสิคะว่ามันป่วยหนักไหมถ้ากสทช.เนี่ยนะคะ ใช้ อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยนะคะสร้างคุณค่าให้กับสังคม เปิดโอกาสสิคะให้ยาวิเศษที่จะไปเยียวยาสังคมเนี่ยนะคะ ไป ให้เขาได้ทำหน้าที่เยียวยาแต่ตอนนี้นะคะสื่อส่วนใหญ่มันเป็นสื่อกระตุ้นกิเลส มันเป็นสื่อกระตุ้นกิเลสพอมองแล้วอยากมีเพศสัมพันธ์มองแล้วอยากจะตบตีกันอยากจะใช้ความรุนแรงน่าจะไปคุมกำเนิดสื่อพวกนี้มากกว่า
ค่ะเรื่องของประเด็นเรื่องของเนื้อหาเนี่ยทางกสทช.ได้ให้เหตุผลหรือเปล่าคะว่าเกรงว่าเนื้อหานี่อาจจะเฉพาะกลุ่มมากเกินไปหรือว่าไม่ได้หลากหลายนะคะ
คืออย่างนี้ครับผมเสริมประเด็นอาจารย์ดาราวรรณนิดหนึ่งง่ายๆเลยโครงการช่วยชาติตอนนั้นทุกคนสิ้นหวังใช่ไหมครับภิกษุเฒ่าอายุ 85 ออกมาต่อสู้ รณรงค์สิ่งที่แฝงอยู่ในโครงการช่วยชาติคืออะไรครับ ทุกคนมีความหวังทุกคนมีกำลังใจไม่ว่าจะคนรวยคนจนคำว่าสิ้นหวังนี่มัน หมดแล้วนะครับคำว่าสิ้นหวังมันจบแล้วแต่ภิกษุเฒ่าองค์นี้แหละครับ มันชัดเจนเลยว่าธรรมะตรงนี้ทำให้คนเข้มแข็งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างกลับเป็นผลดีขึ้นมาหมดนี่คือตัวอย่างชัดเจนอีกตัวอย่างหนึ่ง สิ่งที่บอกว่าเนื้อหาสาระหลากหลายหรือไม่ อย่างที่บอกว่าเราเป็นชุมชนพิเศษที่เรียกว่าเชิงประเด็นหรือมีความสนใจร่วมกันถ้าจะถามว่า ผมตั้งเองหรือเปล่า หรือผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรอกครับ นักวิชาการทางด้านสังคมทางด้านต่างๆเนี่ยเขาพิจารณาแล้วว่าถูกต้องแม้กระทั่งตัวบทกฎหมายในพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 เนี่ยนะครับพรบนี้ คือพรบที่กสทช.ต้องปฏิบัติตามเพราะว่าเป็นพรบของตัวเองบอกกำหนดหน้าที่อะไรต่างๆยังให้คำนิยามชัดเจนว่าชุมชนคืออะไรแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆประเภทที่1ซึ่งทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเกือบ 90% เห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นแค่เชิงพื้นที่ แต่พรบฉบับนี้นะครับเขียนบอกว่ามันหมายถึงชุมชนที่สื่อสารถึงกันได้มีความสนใจร่วมกันได้ตรงนี้คือชุมชนของเราวิทยุตรงนี้คือวิทยุชุมชนเชิงประเด็นถามว่าเกิดเฉพาะเมืองไทยเป็นของเสียงธรรมจริงหรือไม่ไม่ใช่หรอกครับ มันเกิดได้
ไม่ใช่ว่าเกินความเป็นชุมชนไปใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะออกอากาศทั่วประเทศ
ไม่ใช่ ทั่วโลกมันมีมาหมดแล้วทั่วโลกมันมีมาหมดแล้วและสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเองหรอกครับมันมีหลักวิชาการชัดเจน อันนี้โฟกัสกลุ่ม เรื่องวิทยุชุมชนโฟกัสนิดหนึ่งนะ จัดโดยสมัยนั้นยังเป็นกทช.ตามมาด้วย รายงานการสัมมนารับฟังความคิดเห็นเรื่องอนาคตของวิทยุ กระจายเสียงเชิงประเด็นในประเทศไทย
ค่ะ
ทำ Public Hearing ทั่วประเทศนะฮะ4ภาคพร้อมกับกรุงเทพอีก1จุด โดยดำเนินการโดยกสทช.
อาจารย์กำลังจะบอกว่ากสทช.ก็เห็นความสำคัญของวิทยุเชิงประเด็น
นี่ชัดเจนนะฮะ รายงานผลการศึกษาโครงการศึกษาความเป็นไปได้ในการอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงที่มุ่งเน้นในเชิงประเด็นภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พ.ศ. 2551 โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติวงเล็บสำนักงานกสทช.แต่สิ่งนี้ประเทศไทยคนไทยเคยเห็นหรือไม่ ไม่เคยอะครับ
จากนี้ไปเตรียมหาทางหนีทีไล่ยังไงคะ
ไม่มีทางหนีทีไร่แล้วครับมีแต่ความจริงใจ แล้วสิ่งที่อยากจะให้สังคมนี้ พิจารณาร่วมกันว่าหน้าที่หลักของกสทช.คืออะไรเข้ามาปฏิรูปสื่อหรือไม่ ประเด็นหลักของการปฏิรูปสื่อก็คือเปิดพื้นที่ให้กับภาคประชาชนเข้ามาร่วมกันมีคลื่นเป็นของตัวเองทำด้วยตัวเองเพื่อชุมชนตัวเองแต่กำหนดในกฎหมายชัดเจนว่าประเภทเหล่านี้นะต้องห้ามมีโฆษณาทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้นและกฎหมายยังเขียนอีกว่าพื้นที่ที่เปิดให้นี่ ไม่น้อยกว่า20%นะฮะ ตั้งแต่20ถึง100ได้นะผมถึงบอกว่าถ้าวิทยุชุมชนจริงๆแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์จริงๆเนี่ย ถึง 100% ทั่วประเทศไทยเนี่ยเสียงธรรมไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ถูกไหมครับ
ค่ะทุกวันนี้มีผู้มาร่วมกันจัดทำรายการสักกี่คนนะทั่วประเทศ
จะทำรายการนี่เราทำจากแม่ข่ายค่ะเรารับสัญญาณจากแม่ข่ายเท่านั้นยันในแง่ดูแลการออกอากาศเท่านั้น คือก็ไม่ได้ควบคุมทางพระท่านดูแลให้เราเพียงแต่สนับสนุนท่านนี่ในเรื่องของเนื้อหาที่คุณถามมาตะกี้เนี่ยดูเหมือนกสทช.เนี่ยจะไม่พิจารณาเนื้อหาในเชิงประโยชน์ต่อสังคมนะไปมองอะไรที่มันเป็นประเด็นเล็กๆอย่างความหลากหลายเนี่ยเขาก็มองไม่ออกว่าธรรมะของเราเนี่ย
ค่ะ
ธรรมะไม่ได้แปลว่าหลากหลายจะต้องไปมีดนตรีไปมีลูกทุ่งแต่ว่าธรรมะของเราคือหลากหลายในเชิงธรรมะมีตั้งแต่ธรรมะง่ายๆพื้นฐานอย่างตอนเย็นจะมีนิทานหลวงตาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ธรรมะแบบนิทานตอนกลางวันจะมีธรรมะช่วยชาติแบบ ธรรมะของพื้นฐานส่วนมากหลวงตาจะสอนเรื่องศีลห้าพอภาคกลางคืนนี่แหละธรรมะภาคปฏิบัติจิต
ค่ะ
คือลึกลงมากอย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นความหลากหลายทางธรรมะแล้วแต่ภูมิธรรมของผู้ฟัง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
พอเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วอาจารย์มองว่าอนาคตของวิทยุชุมชนอย่างของมูลนิธิเสียงธรรมนี้จะเป็นยังไงต่อไป
อันนี้ คืออันนี้เนี่ยนะคะอนาคตของเราเนี่ยเราต่อสู้กันเต็มกำลังเพราะว่าหลวงตาองค์หลวงตาเนี่ยสอนเราให้สู้ไม่ถอยเพราะเราสู้กับความถูกต้องเราสู้เพื่อความถูกต้องและด้วยความถูกต้องใช่ไหมคะองค์หลวงตาท่านว่ายังไงรู้ไหมท่านบอกว่าแผ่นดินไทยเนี่ยรองรับพระพุทธศาสนาประดิษฐานพระพุทธศาสนามาเนี่ยคือท่านบอกว่าเนี่ยศาสนาเนี่ยล้ำเลิศ เป็นศาสนาเดียวที่องค์ศาสดาหมดกิเลสแล้วก็สอนคนให้หมดกิเลสด้วยสอนให้พึ่งตนเองได้เนี่ย ใครที่อยู่บนแผ่นดินนี้แล้วไม่ปฏิบัติศาสนาถือว่าเหยียบแผ่นดินผิด ไม่ทราบว่ากสท.หมดโอกาสตรงนี้หรือเปล่าถ้าท่านจะคิดว่าอยู่บนแผ่นดินไทยจะทำคุณูปการกับชาติกับศาสนาโดยเฉพาะปีนี้น่ะพุทธชยันตี ทำถวายพระพุทธเจ้าได้ไหม ทำถวายแผ่นดินไทยเพราะถ้าแผ่นดินไทยนี้เอาศาสนามาแก้ปัญหานะคะ
ค่ะ
ปัญหาสังคมจะลดลงเยอะ
ค่ะอาจารย์เตรียมที่จะต่อสู้ทางกฎหมายต่อไปยังไงคะ
คือสิ่งที่เราทำมาก็คือว่าประการที่หนึ่งเนี่ย เราไม่ได้เริ่มต้นที่จะรุนแรงกับทางกสทช.นะฮะ ในวันที่ 22 สิงหาเนี่ยเรามีรายชื่อที่ไปคัดค้านประกาศฉบับนี้เนี่ย นะครับ 150,000 กว่ารายชื่อพร้อมกับทางออกโดยพิจารณา คือเราบอกกสทช.ว่าคุณต้องพิจารณาคอนเทนต์เนื้อหามากกว่าเทคนิค คุณจะใช้เทคนิคมาพิจารณา ซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ของการปฏิรูปสื่อเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ ก็ประการที่2ดังนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 13 กันยาเราก็ไปที่จะ แสดงตนเพื่อใช้ในการถอดถอนกับประธานวุฒิแล้วเราสุดท้ายเราก็ไปยื่นกับประธานวุฒิรวบรวมรายชื่อได้ 57,000 กว่ารายชื่อ ไปเมื่อวันที่ 18 นะครับตุลาที่ผ่านมา หลังจากนี้เราจะต่อสู้อย่างไร เราก็บอกว่าเราจะต้องฟ้องศาลปกครอง เราจะต้องใช้กฎหมายตรงนี้ แล้วก็ให้ประชาชนทั่วประเทศพิจารณาร่วมกันว่าสิ่งเหล่านี้ถูกต้องหรือไม่
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ เป็นมุมมองจากทางวิทยุชุมชนนะคะที่ไม่พอใจกับเรื่องของการประกาศกฎเกณฑ์ใหม่ในการจัดระเบียบวิทยุชุมชนนะคะสำหรับกสทช.ที่กำลังจะมีขึ้นเราจะพยายามติดต่อทางกสทช.นะคะเพื่อมาตอบข้อซักถามและข้อสงสัยต่างๆในประเด็นเหล่านี้ค่ะและทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้นะคะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ